ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่โอ้ยนี่ก็เที่ยงคืนแล้วหวาน
ใช่ทำไมบรรยากาศมันวังเวงขนาดนี้ในการ
นั่นนะสิโรงงานอะไรก็ไม่รู้
มีแต่ป่าแต่เขาอะไรก็ไม่รู้แกเลือกดีแล้วไหมเนี่ยที่มานี่เนี่ย
เออ เออเลือกดีสิเพราะว่าค่าจ้างเยอะมากนะ5,000 บาทต่อคืนเนี่ย
อุ้ย5,000 บาทต่อคืนเลยเหรอ
ใช่
โอ้เขาว่าคุ้มโอเคไม่เป็นไรมันคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง
อืม อืมใช่ไป
มั้งนะเออโอ้เค
โอ โรงงานอะไรไม่เคยรู้จักเลย Poppy Playtime
นั่นสิแล้วก็ไม่เห็นมีพนักงานคนอื่นเลยอะแบบ
โรงงาน ใช่ใช่
ไม่เห็นรถเลยอะหรือเขานอนกันที่โรงงานกันวะ
โรงงานผลิตตุ๊กตาหรือเปล่า
ไม่รู้อะ
เฮ้ย
อุ้ยโอ้โห
เอ้ยนั่นอะไรอ่ะ
อะไรอะอะไรเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
สวัสดีครับผม
เออ
อ๋ออ๋อสวัสดีครับ
เออ สวัสดีค่ะ
ใช่คนที่จะมาสมัครยามไหมครับผม
ใช่แล้วครับผมเองผมฟรีโต๊ดเองครับคนที่ยื่นใบสมัครไปครับนี่แฟนผมเอง
สวัสดีค่ะชื่อหวานค่ะ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวผมอธิบายกฎคร่าวๆก่อนนะครับผมในการที่จะเป็นยามนะครับผม
อ๋อโอเคครับผม
ได้ค่ะได้
เอ้ย
โอเคครับกฎ
ตุ๊กตาน่าหายไปไหนอ๋อไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
ฮะ
อ๋อมีอะไรครับ
อะไรอะ
เอาเปล่าครับเปล่าเปล่าผมเห็นเหมือนตุ๊กตาน้ำเงินน้ำเงินมันอยู่หน้าประตูผมมันหายไปแล้วอะ
อืม อืมเห็นแวบๆเหมือนกันอะ
โอเคครับ กฎข้อแรกนะครับผมห้ามขโมยของนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ห้ามขโมย
อ่าโอเคครับ
ได้ค่ะได้
ทั้งหมดเลยนะครับผม
โอ้ไม่ขโมยอยู่แล้วค่ะ
ใช่แล้วเพราะพวกเราเป็นคนดีมาก
โอเคครับ
ใช่แล้วเราไม่ขโมยดอกเราแค่ อิบอุบอิบไว้เฉย
ก็บ้าแล้วหวานเอาอีกเอออธิบายมาเลยครับ
โอเคครับ กฎข้อที่สองคือ ห้ามหลับในเวลางานนะครับผม
ๆอ๋อได้ค่ะได้
อ๋อซื้อกาแฟมาแล้วใช่ไหม
เออไม่ <chuckles>
เอาหวาน
ไม่เป็นไรแกถ้าแกหลับเดี๋ยวเขาตบแกเอง
เออเขาก็ตบกันเหมือนกันเขาเตะกันเลย
Easy อุ้ยเขาไม่หลับแน่นอนอ่าไม่หลับแน่นอนค่ะเรื่องนี้ easy มาก
โอเคครับแล้วก็มาถึงกฎข้อสุดท้ายนะครับผม ไม่ต้องกลัวนะครับผมเพราะว่าทุกๆตีหนึ่งไฟมันจะชอบดับเองนะครับผม
อ๋อคือเหมือนแบบเปลี่ยนไฟแบบตัดไฟงี้หรือเปล่าคะ
อ๋อ
ใช่ครับผม
อ๋อโอเคค่ะโอเค
อืมแล้วคุณไม่อยู่ด้วยเหรอ
อืมนั่นสิ
วันนี้ผมมีธุระต้องไปครับเดี๋ยวผมจะให้เวลาสำรวจอันนี้ก่อนนะครับผมสำรวจ
อ๋ออ๋อ
บริษัทก่อนนะครับ
โอเคครับผมเอาหวานไป
เออ โอเค
ก่อนที่ผมจะไปเดี๋ยวให้เวลาสำรวจก่อนนะครับผม
แล้วไฟดับทุกๆตีหนึ่งใช่ไหมนี่มันอ๋อเที่ยงคืนเหรอเข้ากะเที่ยงคืน
ได้ค่ะได้ นี่มันกี่โมงแล้วอะ อ๋อทำงานกะดึกใช่ไหมแล้วก็อืมงั้นสำรวจห้องไหนดีอะ
อืม ต้องดูทุกห้องเออหน้าที่หลักของเราคืออะไรครับคือเฝ้าตุ๊กตานี่เหรอหรือว่าเราต้อง
ได้ หรือว่าทำงานหรืออะไร
ป้องกันโจร
การโจรครับผมไม่ให้ใครเข้ามาขโมยผลิตภัณฑ์ของเราครับผม
อ๋อ
อ๋อ
ขโมยตุ๊กตาเหรอวะ
ตุ๊กตาแน่เลย
อะฮะ โอเคค่ะโอเคๆ
เฮ้ยมีตุ๊กตาเด็กผู้หญิงตรงนี้ด้วยแฮะ
เนี่ยอุ๊ยน่ารักหนูน้อยผมแดง
เอาไปสักตัวไหมหวานจิกอะ
แมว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 
ไปหวานตามมาตามมา
แต่ดูน้องปากแดงมากเลยอะ
เอาว่าช่างหัวตุ๊กตาเถอะหวาน
โอเคๆโอเค
บริษัทนี้มีอะไรบ้างวะเนี่ย
อันนี้ห้องอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันแฮะเข้ามาเข้ามา
อืม อ๋ออะไรเนี่ยเหมือนเป็นตู้ล็อกเกอร์เก็บของพนักงาน
อุ้ยนี่ไงตุ๊กตานี่มันชื่ออะไรนะฮักกี้วักกี้
อืม ใช่เหรอไม่รู้อะ
มันชื่อว่าตุ๊กตาฮักกี้วักกี้แต่เขาเรียกว่ายักษ์น้ำเงินแล้วกันเยติเสียเงินดูดิ
โอ้โฮดู อ่าโอเคเขาจะเรียกมันว่าไอ้หน้ายิ้มแล้วกัน
เขาว่าหน้ามันก็แอบหลอนอยู่นะ
เพราะมันยิ้มไม่หยุดเลยไม่ใช่แอบหลอนแล้วมันหลอนมากเลย
อ๋อรู้สึกว่าตรงนี้จะมีอยู่ห้องเดียวนะดูสิ
อืมใช่แกลองคิดแบบว่าเรากำลังทำงานกันอยู่แล้วตัวนี้มันลุกมาเดินสิเฮ้ย
หวานขนลุกแต่ตุ๊กตานี้มันเดินได้นะไม่รู้เหรอ
น่ากลัว ใช่เหรอ
พูดได้ด้วยใช่พูดได้ด้วยแกต้องหาประวัติเกี่ยวกับตุ๊กตานี้บ้างนะ
ไม่รู้ดิ ใช่เหรอ โอ้เขาไม่รู้นะสิอยู่ดีๆแกก็บอกว่าทำงานโรงงานตุ๊กตาเขาโอเคๆกลัวแกเหงาไง อืมแล้วตัวนี้พูดได้ไหมเนี่ยสวัสด
ไม่เขากลัวมากกว่าเขาไม่ มันน่าจะเป็นหุ่นสตาร์มันจะพูดไม่ได้นะ
ี อ๋อแบบทำโชว์เฉยๆใช่ไหม
ใช่แต่ตัวที่มันเป็นผลิตภัณฑ์จริงๆน่าจะพูดได้ไปเรากลับไปเข้าเวรกันดีกว่า
อ๋อ โอเคๆ โอเคเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราอู้งาน
กลับมาแล้วครับผม
เออ
อ๋อ
มาแล้วค่ะ
โอเคเดี๋ยวผมอยากให้ คุณสองคนไปลองผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ เป็นความลับมาก
อ๋อ
ความลับเลยเหรอโอเคนั่นผมก็
ความลับเลยเหรอแปลว่ายังไม่วางจำหน่ายใช่ไหมเนี่ย
ๆฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เลย ใช
โอ่เคนั่นเราก็พร้อม
อ๋อ โอเคค่ะ
โอ
อุ๊ยรู้สึกเป็น้
นี่ไง
ย
เกียรติมากเลยโอ้โฮ อุ๊ยทำไมยิ้มไม่เหมือนตัวเมื่อกี้เลยอะ
ไอตัวนี้หรือเปล่าผมเหมือนเห็นมันยืนหน้าประตูเลยอะ
ใช่ครับผม
อ๋อ
ตัวนี้มัน
อืม
อ๋อ
มีผิวที่
เห็นเหมือนกันอะ
นุ่มมากเลยครับผมนุ่มเหมือนขนสำลีเลยครับผม
อุ้ย
อุ๊ย
มันขยับได้หรือเปล่าเมื่อกี้
ขยับได้ด้วยเหรอ
ใช่มันขยับได้ด้วยนะครับผม
อ๋อมันทำอะไรได้บ้างอะคะ
อ๋อ
มันสามารถกอดเราได้ครับแบบกอดแบบนุ่มมากเลยครับ
อุ๊ยกอดเหรออุ๊ยอยากลองอุ๊ย
อ๋อให้ความอบอุ่นอุ้ย
ตกใจหมดอยู่อยู่ดีๆก็ขยับสิ
แล้วมันพูดมันพูดได้ไหมอ่ะ
พูดได้ครับแบบพูดสนทนาเหมือนกับคนจริงๆนะครับผม
เอ้ยหวานเราถามมันดิแบบ
อ๋อ เอ๊ยสวัสดี สวัสดี คุณเปิดสวิตช์หรือยังอะ
อ๋อต้องเปิดสวิตช์ก่อนนะครับผม
อาโอเคค่ะโอเคๆอา อ่า ชึบ สวัสดี
สวัสดี
อุ๊ย
อุ้ย
นายชื่ออะไรอะ
กอดกันไหม
กอดเหรออ๋อโอเคลองก็ได้ อะกอดก็กอด
เข้าไปใกล้ๆดีหวานกอดอ่ะอุ้ย
อุ๊ย การตกใจหมดอุ๊ย อุ๊ยเฮ้ยขออีกรอบได้ไหมอะเมื่อกี้การน่ะอะไรก็ไม่รู้อะมันตีเขาทำไม
เอ้ย ขอโทษ
ขออีกรอบได้ไหมรู้สึกขนนุ่มมากเลยอะ ไหนดูซิอุ้ยอุ๊อุ๊เดี๋ยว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 
เดี๋ยวจะปล่อยนะปล่อยนะปล่อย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 
มันเดี๋ยวเดี๋ยวมันแรงแรง โอ๊ย อุ้ย เมื่อกี้มันกอดแรงมากเลยอะการถ้าแรงกว่านั้นเขาว่าเขากระดูกแบบ
ไม่ได้
อันนั้นแน่เลย
หรอ
คุณยามมันกอดแรงจังเลยอ่ะ
นั่นสิเมื่อกี้แบบโอ้โหตัวแดงเลยอะ
อ๋อ น่าจะไม่ยังไม่เสถียรครับระบบมัน
โอ้ย น่าจะต้องปรับปรุงเพิ่มใช่ไหมคะ
อ๋อโอเคครับ
ใช่ใช่ โอเคครับผมมีธุระต้องไปนะครับผมขอให้เฝ้ายามอย่างปลอดภัยนะครับผม
อ๋อโอเคค่ะ เอ่อ ได้ค่ะได้
ได้เลยครับผม
คุณก็ขับรถดีๆนะคะ
ครับผม
โอ้ย
โอ้ปิดสวิตช์มันก่อนแล้วกันปิดชึบ
งั้น เออ
โอเค
งั้นเจอกันนะอะไรนะ Poppy Playtime เอ๊ย Playtime
ฮักกี้เวกี้
เออ Huggy Wuggy
ไอ้หุ่นตุ๊กตานี้เหมือนเขาเห็นมันทุกรอบเลยเนี่ย
เออนั่นดิหรือว่าเขาทำหลายตัวหรือเปล่า
อุ้ยทำไมไฟดับอ่ะ
ไฟดับอ๋อไฟตัดไงตอนที่อันนั้นบอกอะ
อ๋อโอเคนั่นเราต้องใช้ไฟฉายใช่ไหม
อืมคงงั้นน่ะ
โอเค
โอ้โฮก็ช่วยได้อยู่นะ อาโอเคงั้นเราจะไปอยู่ที่ไหนกันดีอะ
ไม่รู้สิเราคงต้องเดินสำรวจแหละเพราะเราเป็นยามเนาะ
อืมทำนองนี้
เฮ้ยทำไมตุ๊กตาอยู่อย่างนี้อีกแล้วเนี่ยแล้วว่าแต่โอ้นี่
โอเค เออ
หนังสืออะไรอ่ะ
ไหนอะ
เดี๋ยวเขาอ่านให้ฟังนะ
ว่าไงอะอืมๆ
ยามคนที่21วันนี้ฉันมาทำงานวันแรกเหตุการณ์ปกติดีเวลาเที่ยงคืนอ๋อ
อืม
อย่า
แล้วไงต่อ
อย่าเข้ามานะ ตุ๊กตาสีฟ้าอันตรายไม่
ฮะ เขาหมายถึงอะไรอะ
เขาไม่รู้เหมือนกันอะ
ตุ๊กตาสีฟ้าอันนี้เหรอ
ว่าแต่นี่มันเวลา กี่โมง
มันจะอันตรายไหมเนี่ย
เอาเนี่ยเอาแล้วเนี่ยมันเที่ยงคืน เอา
ก็ใช่ไง
ไม่ไฟดับตอนตีหนึ่ง
อ๋อ
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
ไม่รู้ อืมแล้วทำไมถึงดับตอนนี้ล่ะ
ไม่รู้กันเฮ้ย
หรือว่าเอ๊ย
หวาน
ตกใจหมด อุ๊ยอะไรอะ
หวาน
การแกปิดสวิตช์ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
วิ่ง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 มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
การ อะไรอะไปไหนไปไหน
ไม่รู้ไม่รู้
โอ้
เราเอากุญแจออกจากที่นี่กันเถอะหวานไม่อยากทำงานแล้ว
จะ โอเค แกปิดสวิตช์ไปแล้วไม่ใช่เหรอการ
น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว ว่าแต่กุญแจอยู่ไหนอะ
โอ้ มัน ไม่รู้อะอยู่ในกล่องนี่เหรอ
อยู่ในกล่องเหรอ
ไม่เห็นมีเลยอะ ไม่เห็นมีสักอันเลย
คนตุ๊กตาคน
เดี๋ยว โอเคโอ้คน
อยู่ไหน
อยู่ตรงไหนนะ
อยู่ไหนเอานี่ไงได้แล้วหวาน
โอ๊ย โอเคๆๆประตูประตูอะ
กุญแจฉุกเฉิน โอเค เฮ้ยว่าแต่ ถ้ามันไม่ได้มีแค่ตัวเดียว ก็เห็นอะไรอ่ะ
เออว่ะ
เอ้ย
ไหนอุ๊ยมันเป็นโรงงานตุ๊กตามันก็ต้องมีเยอะสิ
ไอ้หวาน
การ
โอ้ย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 หนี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 ไปทางไหนไปทางไหนหวานมาทางนี้หวาน
การ การมานี่เร็วมานี่มานี่มานี่ โอ๊ยโอ๊ย ไม่รู้โอเคๆ
โอ้ยโอ้ยมันตามโอ้ยหวานหลายตัวมากโอ้
ฮึ โอ้โฮ การมีตั้ง3 ตัว
โอ้ มาเร็วมาเร็วหวานโอ้ยอย่าตามมา
อุ๊ยๆลุกแมน ลุกแมน
โอ้ยโอ้ย
ลุกแมนการเอ๊ยเอ๊ยเอ๊ย
หวานเข้าห้องนี้หวานเข้าห้องนี้เข้าห้องนี้
การ โอเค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 
มันเข้ามาไม่ได้ใช่ไหม
โอ๊ย ไม่ได้หรอกตัวมันใหญ่ อุ๊ย
โอ้
อุ๊ยน่ากลัวมาก น่ากลัวมาก การปิดไฟก่อน โอ๊ย ทำไงดีเราจะออกไปไงมีตั้ง3ตัวแน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่เขามีกุญแจนะ
มีก็จริงแต่ว่าประตูไหนล่ะ อุ๊ย
อุ้ย
อะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่นี่น่าจะ
เสียงมันข่วนประตูเหรอ
เอาเป็นว่านี่น่าจะเป็นความลับของ
เสียงมันเดินอะ
โรงงานป๊อปปี้นะ
ใช่อุ๊ย
อู้ อู้
ไม่ต้องมาขอหรอกไม่เปิดให้หรอก
มันยังยืนอยู่ไหมอ่ะมันยังยืนอยู่เลยเราจะออกไปยังไงอ่ะ
ไม่รู้อะ อุ๊ยดูมันดี
เราคงต้องแกล้งตายหวานอ้อตาย
อ่าเออ อ่า ตายก็ได้ อาตาย
ไปยัง
ไม่รู้
มันยังอยู่เลย
แกล้งตายไม่ไป
ที่รักถ้าเราเดินแล้วเราโดนมันกอดเราก็ตายดีหวาน
อุ๊ยการ
อู้
การบนหัวแก
อะ อุ้ย มาได้ไงอ่ะ
เมื่อกี้เขา เมื่อกี้เขาเห็นอยู่ดีๆมันก็โผล่ขึ้นมา ไม่ต้องดันเขาสิ
โอ้ยหวานก็กลัวมันมาได้ไง
ไม่รู้กันออกไปไหม
ไปหวานออกไปเร็ว
โอ๊ยไอ้ตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่ง
มันจะอยู่ไหมอ่ะ
แล้วเราต้องวางแผนก่อนว่าเราจะวิ่งไปตรงไหน
มันยัง
ซ้ายหรือขวา
ขวาสิพวกทางออกอยู่ทางขวาว่ามันยังอยู่ไหมอ่ะหวานเราไปดูเนี่ย
เออเออโอ๊ยไม่อยู่ทางสว่างว้ายการ
ไอ้หวานหวานวิ่ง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 
การ มานี่มานี่มานี่ไม่กอด
ไม่กอดไม่กอดเว้ยฉันจะไปกอดกับแกป่ะ
ไม่กอด ไม่กอดเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โฮเขาไม่น่ากอดมันไปเลย
โอ้ยหวานมันมาเยอะมาก หวานมันมาเยอะมาก
โอเคการการมาเร็วเร็วมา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 เร็วประตูไหนประตูไหน
โอ้ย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 โอ้ ตัวไหนอ่ะ
ไม่รู้เปิดแกะเร็วเปิดเลย
โอ้ยโอ้ยมาเร็วมาเร็ว
การ
นี่ขังมาเร็วอ่าโดนขังไปดีแบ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 
ไอ้พวกง่าวไอ้พวกง่าวเว้ย
โอ้ยหวาน
ว้าย
ไอ้
การมันโผล่หน้าออกมาโคตรน่ากลัวเลย
โอ้ยโอ้
อุ๊ยอุ๊ยมันไม่ยอมอะ
โอ้ย โอ้ย
อุ๊ยมันเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยมันบ้าคลั่งไปแล้วการ
โอ้ยมันออกมาแล้วตัวหนึ่งหวานหวานมาเร็วมาเร็ว
ไปเร็วสิไปเออไปก็เออไปเออๆไปอย่างงี้ก็ได้วะ
อุ้ย โอ้ยก็จะเอาเรื่องนี้ไปบอกนักข่าวว่าโรงงานนี้เป็นโรงงานตุ๊กตาบ้าโอ้ย
อุ๊ย เขาจะฟ้องเขาจะฟ้อง